เชื่อเปล่าวะชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยเว้ยคือหลายๆคนเนี่ยเรามองดูนะโยมรู้จักน้ำไหมน้ำเนี่ยธรรมชาติของน้ำเนี่ยมันจะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเม็ดฝนก็เหมือนกันฟาจะกลั่นลงมาเป็นเม็ดเนี่ยมันก็ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนกันน้ำตกนี้ก็เช่นเดียวกันเว้ยมันตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนับภาษาอะไรกับมนุษย์ที่มันมีจิตที่มันจะคิดแต่เรื่องฝ่ายต่ำตลอดเวลาจิตตังทันตังสุขาวหังบุคคลผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมเป็นแก้วเนรมิตความความสุขของเราเนี่ยมันอยู่กับสิ่งรอบตัวกันทั้งนั้นแหละดังนั้นนะความคิดของเราเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะห้ามบางสิ่งบางอย่างนะครับห้ามความคิดตัวเองเนี่ยมันยากโดยเฉพาะความคิดที่เป็นความคิดจรเนี่ยมันยากมากเลยไอ้เวลาพูดอะพูดได้แต่ไอ้เวลาทำเนี่ยมันทำยากดังนั้นเนี่ยน้ำตกเนี่ยมันก็เหมือนมนุษย์ของเรามนุษย์ชอบคิดแต่เรื่องต่ำๆแต่อย่าลืมนะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกลงสู่ที่ต่ำจะยกระดับขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างไรน้ำอยู่มันอยู่ในแม่น้ำเจอความร้อนระเหิดระเหยขึ้นไปบนนภาอากาศจากนั้นกลั่นตัวเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนชีวิตคนมันก็เหมือนกันละเว้ยมันจะไม่มีอะไรมากมายความคิดไอ้เป็นพวกความคิดจรเนี่ยเขาบอกห้ามทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ยังห้ามความคิดตัวเองไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับซึ่งวันนี้พระอาจารย์เนี่ยมารู้สึกแบบเฮ้ยมันดีเว้ยชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรมากมายหรอกคือมันกินขี้ happy นอนอะไรประมาณเนี้ยบางทีบางครั้งการที่หลีกเล้นมาแบบเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากเลยโยมโยมจะไปเครียดมันทำไมกับชีวิตคนเมืองไม่รู้จะเครียดทำหาเลย นะดูธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใครเว้ยมีแต่ตัวเราเองที่ชอบทำร้ายตัวเราเอง เพราะธรรมชาติเนี่ยมันคือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยเขาสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วแต่บางทีบางอย่างนะเราแม่งก็ใฝ่หาแต่หาอะไรก็ไม่รู้รักโลภโกรธหลงไม่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวพออาตมาพูดไปนะแม่งก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ม่อนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเออสอนคนอื่นสอนตัวเองได้ไหมเราเป็นลูกตถาคตพึงรู้พึงเรียนรู้พึงได้รู้ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติแม่งไม่เคยทำร้ายใครเลยเว้ยแต่บางสิ่งบางอย่างนะมนุษย์เนี่ยมันชอบทำลายโดยเฉพาะทำลายความรู้สึกความรู้สึกบางอย่างเนี่ยมันชอบทำลายนะไอ้คำพูดที่มันเสียดแทงจิตใจเนี่ยมันชอบทำลายแต่ธรรมชาติเกิดมาเพื่อแบ่งปันเว้ยธรรมชาติมันเกิดมาเพื่อแบ่งปันมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลายมันเกิดมาเพื่อยังสมดุลโลกใบนี้ชีวิตคนเรามันก็เหมือนกัน ถ้าเราเนี่ยไม่ได้สร้างความสมดุลให้กับชีวิตเลยเนี่ยเราบ้างานเกินไปไหม เราโลภเกินไปไหม เราอิจฉาริษยามากเกินไปไหมจริงๆแล้วจักรวาลมันก็อยู่ในโลกใบนี้แหละนะเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยมันเป็นศิลปะ เออมันอย่างนั้นจริงๆอ่ะเห็นไหม เรามันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ชีวิตคนเราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดนะ เขาบอกว่าจงอย่ากลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่มึงจงกลัวการไม่มีโอกาสให้ตัดสินใจมึงจะกลัวการเปลี่ยนแปลงไปตามหาอะไรเพราะในเมื่ออะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาบางคนแม่งเข้ามาเพื่อให้บทเรียนในชีวิตบางคนเป็นเพื่อนคิดในยามยากถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครดีกับมึงมากขนาดไหนมึงจงคิดถึงคนแรกที่ทิ้งมึงไปแล้วจงคิดถึงคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับมึง บอกตรงๆว่าพระอาจารย์อาจจะพูดอย่างนี้นะเว้ย แต่รู้ไหมว่าชีวิตคนเราอ่ะมันมีทั้งด้านดีและด้านเสียกันทั้งนั้นแหละแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะจะปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงใช้มันยังไงธรรมชาติและจักรวาลไม่เคย ทำร้ายใครมนุษย์ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใครและมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างปัญหาแต่เกิดมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแม่งมีความสุขบางคนไอ้เหี้ยแม่งปัญหาโลกแตกชิบหายเลยโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่รู้เป็นหาอะไร ชีวิตคนเราไม่มีอะไรหรอกมันเกิดมาเนี่ยรอวันตายอย่างเดียวแต่ถามว่าตายอย่างไรให้มีคนจำอ่ะ เราจงแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพผิดต้องรู้จักขออภัยให้อะไรต้องรู้จักให้พรอย่าเป็นคนเจ้าแง่แสนงอนก่อนนอนตื่นนอนสวดมนต์ภาวนาองค์ภาวนาแม่งสำคัญสุดพระอาจารย์ไปดูแม่งพระป่านะก็คือพูดง่ายๆว่าท่านน่ะก็จะมีกูมึงเนี่ยเป็นเรื่องปกติก็ชอบมากนะมันคืออะไรมันคือสิ่งที่ส่งต่อทางจิตและวิญญาณเว้ยมันเป็นสิ่งที่ส่งต่อทางจิตวิญญาณโดยเฉพาะเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านได้ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายนะ ดังนั้นน่ะให้เวลากับชีวิตบ้าง อย่าไปเครียดกับชีวิตเครียดแล้วไม่เกิดประโยชน์มันจะไปเครียดทำหาอะไรนะฝากลูกศิษย์ เอฟ ซี เอาไว้ให้คิดหน่อยละกันบางคนคนใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะหาว่าพระหาพูดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมไม่ไม่ได้มันคือสัจธรรมของความจริงโยมก็พูดกับเพื่อนกับกูมึงอะไรแหละอาตมาก็พูดกับลูกศิษย์ก็เหมือนว่าเป็นคนที่สนิทสนมและให้ความเป็นกันเอง นี่แหละธรรมชาติเกิดมาไม่เคยทำลายใครมีแต่มนุษย์ที่ทำลายกันเอง ดังนั้นจงจำไว้น้ำมันตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำน้ำหลั่งหล่อหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะดีชั่วขนาดไหนน้ำไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะ แต่มนุษย์มันจะแบ่งชั้นวรรณะตลอดดังนั้นจำไว้ให้คิด ชีวิตอย่าคิดแต่เรื่องต่ำๆหัดยกระดับ หัดยกระดับจิตใจขึ้นไปให้สูงที่สุด ภาวนาให้มาก เอาธรรมะมาฝากแค่นี้แหละโยมเจริญพร